สุขสวัสดี ทุกทุกท่าน โดยสัญญากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เอาไว้ ท่านให้แกะดำคัมภีร์ชีวิตใช้เวลาอย่างน้อย สี่นาที เพื่อคัดกรองผู้คน ผู้คนที่เขามิสามารถจะฟังเหตุผล ใดๆได้เลย พวกเขาไม่ควรจะได้ยินอะไรดีดีแม้เสี้ยววินาทีหนึ่ง เรียวแกะดำคัมภีร์ชีวิต ยังจะทำหน้าที่ live อยู่แต่ จะเป็น live ในส่วนที่เป็น เฉพาะสมาชิกเท่านั้น เราไม่ได้หาประโยชน์ จากการที่มีผู้คน เข้ามาฟังเรา แต่เราป้องกันหรือ ไม่อยากให้ เอ ไอ หรืออัลกอริทึมของแพลตฟอร์ม เขายาก แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนั้นจะอัปเดตตามหลักของวิทยาศาสตร์ อะไรที่เกินความเป็นจริง ย่อมไม่สามารถจะถูก generate หรือนำส่งไปยังบุคคลทั่วได้ มนุษย์เหมาะสมที่จะเรียนรู้ผ่านสมการและหลักคณิตศาสตร์ หลักคำนวณด้วยเหตุและผลของคนที่มองเห็นด้วยกันได้ ยาก เพราะคุณบิดามารดาเป็นเรื่องของจิตสำนึกสามัญสำนึก ย่อมไม่สามารถจะถูกนำไป กลั่นกรอง โดยหลักวิทยาศาสตร์ได้ บุญบาป ความเชื่อ ความสำนึกความรู้สึกนึกคิดเหล่านี้ โรบอท ยังอยู่ห่างไกลมนุษย์นัก โรบอทไม่สามารถจะนำเรื่องราวของเราไปหาพวกท่านได้หรอก และย่อมเป็นคะแนนที่ติดลบหรือไม่นำส่ง ใช่ เราก็ไม่เคยปรารถนา ที่จะให้เขานำส่งเรื่องราวของเราออกไป นั่นคือเหตุผลที่ท่านจะไม่เห็นคลิป ทุกคลิปของแกดำอยู่หน้าฟีดอีก เราไม่ได้ลบคลิปของเราออก แต่เราไม่เห็นด้วย เราไม่เห็นประโยชน์จากการนำเสนอให้ผู้คนในสมัยนี้ได้ดู พวกเขายังอยู่ในภวังค์ ที่มีสมาธิสั้นๆไม่เพียงพอที่จะตรึกตรองนึกคิดอะไรได้หรอก เขาควรจะคิด ตามที่เขารู้สึกและเป็นไปตามนั้น นั่นคือเหตุผลที่แกะดำคัมภีร์ชีวิตปิดทุกเรื่องราวของ คอนเทนต์ในช่องเรียวแกะดำคัมภีร์ชีวิต